ຊື່ສອນ
ຊື່น้องสอน อายุจักปี
น้องสอน
อายุ 18
เกิดไปลมผู้บ่าวนี่อยากลมผู้บ่าวทางใดน้องล่ะ
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้บ่
ขอแต่คนจริงใจ
โอ้ยเรื่องอายุเพิ่นเด้น้องล่ะ
ประมาณ เท่าใดก็ได้
เท่าใดก็ได้บ่
แน่ใจบ่น้องล่ะทางใดก็ได้
ประมาณ
<laughs>
60 ลงมาก็ได้
เออมันต้องจำกัดเมีย
โดยทักทายสบายดีสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือต่างประเทศบ่ว่าสิเป็น FC ใหม่หรือ FC เก่าก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของสาวหล้าน้อยอีกแล้วทุกคนเลย หลังจากบ่ได้พบพ้อกันก็เป็นเวลา2-3มื้อเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยก็เลยมาเฮ็ดภารกิจคือเก่าอีกแล้วทุกคนเลยก็มาตามหาสาวโสดเพื่อนหนุ่มๆเนาะ มื้อนี้ทางสาวหล้าน้อยเนาะและทีมงานทุกคนเลยก็ได้เดินทางมาทางเซโนเนาะมื้อนี้ก็มาหาสาวโสด ซึ่งสาวโสดผู้นี้เพิ่นก็อยากออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกทุกคนเลยอยากหาคนโอบคนลมเนาะตอนนี้ก็ มาฮอดเฮือนฮอดซานของน้องเพิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอาจสิบ่แม่นเฮือนของน้องเพิ่นดอกทุกคนเลยเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ได้มาหาหมู่เนาะแต่บังเอิญว่ามาพ้อกับสาวหล้าน้อยก็เลยว่าอยากเปิดใจเนาะ ทางสาวหล้าน้อยก็สิถ่ายทำเข้าไปโอบไปลมเข้าไปสอบถามเพิ่นทุกคนเลยที่ผ่านมาทางน้องนี่เคยมีครอบครัวบ่เนาะก็สิมีเสียงรถแหน่เด้อทุกคนเพราะว่าทางสาวหล้าน้อยก็อยู่แคมทางเนาะอยู่แคมทางใหญ่เด้อทุกคนเลยมีเสียงรถแล่นผ่านไปผ่านมาเนาะทุกคนเนาะคันว่าบ่ได้ยินหรือว่า ผิดพลาดประการใดทางสาวหล้าน้อยก็กราบขอโทษขออภัย FC เบิดสุผู้สุคนเนาะโดยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหล้าน้อยแหน่เด้อทุกคนเด้อแล้วสิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้สาวหล้าน้อยแหน่เนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้สาวหล้าน้อยคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคนเนาะโดยก็โอเคเนาะเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยทุกคนเลยโดยสบายดีสบายดีทั้งสาวโสดมื้อนี้
แม่น <laughs> เนาะ
ว้าโต มาพบมาพ้อ
กับสาวโสดหน้าใหม่ก็ว่าแม่นเนาะ
แม่นสาวส่ำน้อยก็แม่นได้เสมอเอ้ย
แม่น <laughs> ก่อนอื่นทางสาวเมยเองก็สิขออนุญาตถามชื่อทางน้องก่อนเนาะชื่อว่าจั่งใดน้องล่ะ
ຊື່ສອນ
ชื่อน้องสอน อายุจักป
น้องสี อน
ອາຍຸ 18
อายุ18 ปี เป็นสาววัยใส
บ่แม่น 17 17 เดือนนี้
ฮึ
โอ
เดือน 12 สิมา
้
ฮะ
เดือนທີ 26 ນີ້ກໍ 17
โอ้
อ๋อ
ผิด
โอ้ๆๆ
ยังบ่ 18 บ่ยังบ่18แม่นบ่
เอาใหม่บ่ โดย
มันก็17ปีเนาะ
เออจังพอจังวัยกำลังน่าฮัก
เออนั่นแหละ
<laughs> จำอายุผิดบ่
17 18
ลืมตัวเลข
<laughs> โดย
เป็นจั่งใดน้องหล่าเขินบ่จั่งว่าเราลืมอายุเจ้าของออกกล้องมาเพราะว่าเรอๆเล เป็นสไตล์ของเพิ่น <laughs> เทคนิเจอร์
<clears throat> 17วัยสาวน้อยเนาะอายุ17ปีเป็นจั่งใดปัจจุบันนี้มีผู้บ่าวผู้แพรวอยู่บ่น้องหละ
บ่มี
หือ
บ่มีคนเอา
<laughs>
ว่าแต่มีคนเอาแต่น้องพร้อมสิเอาอยู่บ่แหละ
ถ้ามีคนลมก็ลมนำ
อืม แสดงว่าเป็นโสดอยู่ทุกมื้อนี้เนาะ
โดย
อื
บ่มีคนลมจักคนเลยบ่
ม
ผู้บ่าวนำบ้านนี่ก็บ่มีแม่นบ่
บ่มี
บ้าคือว่าผู้จบผู้งามอยู่อันนี้
เป็นจั่งใดน้องเป็นคนที่เลือกลมบ่หรือว่าแนวใดน้องล่ะ
<laughs>
บ่ได้เลือกแต่ว่า เขาบ่เข้าหานำ
เขาบ่เข้าหา
เด้อแม่นความลาวเด้อเนาะ
เขาบ่อยากลมบ่มีคนลมเลย
อ๋อ
อื มอือๆๆๆ
จักว่าเขาเจ้าบ่รู้ว่าน้องโสดบ่จักเนาะ
อันนี้ก็มีส่วนบ่น้องล่ะ
ได้ประกาศลง social อยู่บ่ว่าตัวเองโสดน่ะ
บ่
อา <chuckles>
<laughs> โดยโดย
อะสิบ่โสดก็บัดนี้แหละ
อืม
โดย
มื้อนี้
ถ้าเกิดว่าอยากลมผู้บ่าวนี่อยากลมผู้บ่าวทางใดน้องล่ะ
ไปซื้อน้ำแหน่
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้บ่
ขอแต่คนจริงจังนำ
อ๋อคนจริงจังจริงใจทุกคนเลย
อื ม โดยเรื่องอายุเพิ่นเด้น้องหละ
ประมาณเท่าใดก็ได้
เท่าใดก็ได้บ่
แน่ใจบ่น้องหล่ะเท่าใดก็ได้
ประมาณ
<laughs>
60 ลงมาก็ได้
เออมันต้องจำกัดเมียน้องหล่ะคันบ่จำกัดนี่มันเกินนั้นก็มีเดะผู้บ่าวโสดนี่
60ลงมาบ่ โอ
ผู้บ่าวเฒ่าหลายเด้อทุกมื้อนี้น้องหล่ะ
้อือๆคือว่ามักรุ่นใหญ่แท้น้องหละ
อยากลองเบิ่งอยากลองลมรุ่นใหญ่
อืม <laughs> อยาก
<laughs>
บ่เคย
ลอง <chuckles>
บ่เคยลมจักเทื่อบ่ผู้บ่าวรุ่นใหญ่
อื
ก็เคยอยู่เทื่อหนึ่ง
ม
เคยอยู่เทื่อหนึ่งเป็นจั่งใดน้องหล่ะการลม
เขาตั๋ว
ถึกตัวเฒ่าตัว
อ้าว <laughs>
<laughs>
ก็อยากมีอีกประมาณสองคนลองลมเบิ่งอีกบัดนี้ให้โอกาส
ให้โอกาส
โดยโดย
ลมคือว่าละคนแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ
อืม คือทางน้องนี่ก็ยังบ่เคยแบบสร้างครอบครัวเนาะ
โดยยัง
แต่ทางผู้บ่าวเพิ่นนี่เคยสร้างครอบครัวมาก่อนเดะซั้นน้องหละ
ลมได้บ่
ก็ได้ ลมๆกัน
อืม
ลมๆกันนี่
<laughs> โดยโดยลองลมกันเบิ่งเนาะเพิ่นเป็นพ่อร้างพ่อหม้ายลูกติดลูกหนึ่งลูกสองลูกสามนี่ก็ได้บ่
ถ้า ได้ ทางเพิ่น ถ้าทางเพิ่นลูกเพิ่นแบบให้โอกาสลมหั้นนะ
อืมอืมๆขึ้นอยู่กับทางลูกเพิ่นนำเนาะ โอ้ โดยๆโอ้มื้อนี้อยู่แคมทางทุกคนเลยมีแต่เสียงรถเนาะมื้อนี้
เรือนน้องเองบ่นี่
บ่ มาหลิ้นนำหมู่พักโรงเรียนแล้วมาอยู่
มาเล่นนำหมู่ อ๋อ
อืม
โรงเรียน
อ้าวคือทางน้องยังเรียนอยู่บ่
โดย
โอ้
เรียนฮอดไสแล้วน้องหล้า
โอ้
ม.5
ม.5 อ๋อแสดงว่าก็
มห้า
ยังบ่ถึงขั้นว่าสิสร้างครอบครัวตอนนี้เนาะยังอยู่ในเรียนอยู่
โดย
ยังได้ผู้บ่าวลมซื่อๆแม่นบ่
โดย
อย่าบอกนะแบบมีคนถือใจตอนเฮียนเลย
อืม
<laughs>
เรียนต่อเลยนะ
มันก็บ่แน่แหล้วตัวนี้เนาะ
เออ
<laughs> อีก2 ปีเนาะ ก็ผู้ดีแหละคันมีผู้บ่าวก็ศึกษาเบิ่งใจกันเลยเนาะน้องหละ
โดย
เรียนจบก็ผู้ดีเพิ่นให้เพิ่นมาขอเลย
เรียนจบปุ๊บแต่งปั๊บเลยบ่ <laughs> เอาแบบนั้นเลยบ่
ก็ยังบ่แน่ใจนะ
โดย
หาเงินก่อน
อื
หาเงินอยากเฮ็ดหยังหาเงินมานี่น้องหล้า
ม
สร้างรายได้
สร้างรายได้น้องอยากหาด้วยวิธีใดหาเงินนี่
ขายเครื่อง
ขายเครื่องบ่ใจมักในการขายเครื่อง
โดยรับเครื่องมาขาย โดย
อ๋อ
อื ม ในใจนี่มักในการค้าขายเนาะ คือสิแม่นอยู่ดอกเพราะว่าน้องเป็นคนเว้าเก่งเดะนี่คันว่าค้าขายนี่ลูกค้าน่าสิได้ <laughs>
คือทุกมื้อนี่ ภายในเรือนน้องน่ะได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าธุรกิจหยังอยู่บ่
ปลูกผักขาย รับซื้อผัก
อืม
อ๋อแม่บ่หรือว่าตัวน้องเอง
เบิดครอบครัว
ร่วมกันเลย
เบิดครอบครัว
โดย
อ๋อเอิ้นว่าช่วยกันหาช่วยกันสร้าง
โดย
ทั้งเบิดมีจักคนในน้องเจ้านี่ภายในเรือนน่ะ
โดยโดย
อ้ายเรามีสอง เราผู้เดียว ผู้หญิงคนเดียว
โอ้ลูกเป็นลูกสาวหล้า
โดย
โอ
อ้
ลูกืสาวหล้าทุกคนเนาะ
มอืม ลูกสาวด่า คันในอนาคตน้องมีครอบครัวนี่ไปสร้างนำสามีได้บ่นี่
ก็ได้
ไปได้บ่
โดย
<laughs>
<laughs>
มันยังบ่ฮอดจุดมันเดะ
ฮอดจุดมันเนาะก็ให้ไปคร่าวๆเบิ่งเนาะ
เออ
โดย
เออฮอดจุดมันคือน้องว่าหั้นแหละสิอยู่หรือสิไปก็แล้วแต่ตัวนี้กันเนาะ
โดยโดยโดย อื
เออแล้วแต่จะตกลงกันหั้นแหละ
ม
โดย
อืม
คือทางน้องมีสเปกเป็นของตัวเองอยู่บ่น้องล่ะ
บ่ บ่มี
แนวใดก็ได้บ่
โดย
โอ
ผู้บ่าวนี่ห้ล่อบ่หล่อก็ลมได้เบิดแม่นบ่
ได้
อืมสูงต่ำขาวดำลมได้เบิด
<laughs>
ได้
เออเราต้องถามรายละเอียดเนาะเพราะว่าหลายคนมันก็มีแต่ละคนมันก็บ่คือกันน้องล่ะ เอออาจจะผิวดำบ่บางคนก็สูงบางคนก็เตี้ยบางคนก็หล่อจั่งซี้หั้นนะ
โดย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 ก็คือโอรมได้เบิดเนาะ
อืม
โดย
อืม
ความฝันจบจากการเรียนนี่สิเฮ็ดหยังต่อน้องหล้า
ก็ สืบต่อพ่อแม่
สืบต่อจากพ่อแม่คือพ่อแม่เฮ็ดหยังปัจจุบันนี้ก็ถ้าน้องเรียนจบน้องก็สิสานต่อเลย
เฮ็ดนา โดย
เออ
เป็นจั่งใดรายได้มันดีบ่น้องหล้าหรือว่าแนวใด
ก็บ่ปานใดพอกินได้พอหาได้
อื ม
อื
บ่
ม
ขาดบ่เขินเนาะ
กุ้มแลงโดย
อืมๆๆ
โดย ก็คือสิรับช่วงจากแม่ต่อเนาะ เรื่องหนุ่มๆเพิ่นเอา60ลงมานี่ ก็คือโอ้ลมได้เบิดแล้วก็คันว่ามื้อหนึ่งนี่ให้น้องเอาเป็นลูกเป็นผัวเด้น้องละเอาได้บ่อายุหลายนี่
น้องถ้าเราเรียนจบก่อนเราก็ยังบ่คิดฮอดนะหั้นนะ
<laughs> เออ
สิถามจั่งซี้นะถ้าว่าน้องเรียนจบ แล้วน้องก็ศึกษากันซะกับหนุ่มที่วัย60ปีซี้นะ น้องเรียนจบนี่นะแล้วเพิ่นสิมาขอน้องซี้น้องคือสิเอาได้บ่อายุ60ปี
อันนี้ยังบ่รู้ ยังตอบบ่ได้นะเรื่องครอบครัว
<laughs>
บ่
เออ
คันลมกันแหละได้แต่ว่าเรายังบ่คิดว่า
โดย
สิสร้างครอบครัวหั้นนะสิเอากันรอดหรือบ่
เออโดย
โดย บางทีสมมุติว่าทางเพิ่นนี่ <clears throat> เห็นคลิปนี้แล้วอยากโอ้ลมนำเจ้าเนาะ คือเพิ่นก็ อยากศึกษาเบิ่งใจตั้งแต่ตอนเจ้านี่เรียนเนาะจนไปถึงขั้นว่าเรียนจบ และเพิ่นก็สนับสนุนหรือว่าซัปพอร์ตน้องตลอดแบบนี้หั้นนะน้องละ พอเรียนจบมาแล้วเพิ่นอยากมาฮ้องมาขอแบบนี้หั้นนะ
ก็ คันว่าสิอันนั้นก็ ยังตอบบ่ได้คันว่าลงมาหลิ้นนำกันแบบ
<laughs> คิดหนัก เออ
ไปนั่นไปหลิ้นนำกันไปเที่ยวหั้นได้อยู่แต่ว่า อัน เรื่องครอบครัวนี่ บ่ยังบ่คิด
ยัง
ยังบ่พร้อมเนาะน้องหล้าเนาะ
คิดว่าอายุจักปีจั่งสิพร้อมนี่น้องละ
ประมาณ ตกอยู่ เรา20 ปี
20 ปีเนาะตอนนี้ 17
20 ปีก็ยังอ่อนอยู่
อืม
สัก 25บ่น้องหล้า
โดย
เนาะอายุสัก 25 เนาะ
เพิ่นสิท่าไหวบ่น้องหล่า25 ปี
<laughs>
<laughs>
หลังจากเพิ่นมาลมอายุเพิ่น60ปีติ อายุเพิ่นสิเกือบ70เพิ่นจะได้เมีย <laughs> ก็สิทำนองนี่แหละเพิ่นก็ได้
ว่าเนาะถ้ามักฮักอันนี้ก็ต้องรอได้ท่าได้น้องหล้าเนาะ
โดย อ
เออเพราะว่าน้องหล้าเพิ่นืก็มีจุดหมายปลายทางเพิ่นคือกันเนาะเออเพิ่นก็วางแผนเรื่องอนาคตเพิ่นก็ดีกันอยู่ทุกคนเลย
ม โดยโดยโดย
ก็บ่แม่นว่าเรียนจบได้ลมกันแล้วสิมาขอมาแต่งกันเนาะเออมันก็เรื่องอนาคตตัวนี้ก็ได้ทุกคนน้องเพิ่นเว้ามาก็มีเหตุผลแหละทุกคนเลย
อืม
อืม <coughs>
แต่ว่าไปดิ้นไปเที่ยวมาหากันนี่ได้เนาะมาเบิ่งครอบครัวเรือนชานนี่ แต่เรื่องเอานี่ยังบ่ทันพร้อม อย่างน้อยก็20 ปีซะเนาะ 20 ปีขึ้นเมือเนาะ
โดย
อา โดย ๆ
น้องต้องให้โอกาสตัวเองเนาะศึกษาเบิ่งในแต่ละ ทุกๆด้านเนาะว่าซั้นซะเนาะเออ
เอา ตัวเองให้กุ้มก่อนแล้วเราจั่งไปหาเขาหั้นนะ
อา
<laughs>
คือน้องเพิ่นวางอนาคตวางแผนไว้ดีๆทุกคนเนาะ
เออ โดย ๆ ๆ
บางทีถ้าหมดสมมุติว่าเรียนจบแล้วเพิ่นเอาผัวเนาะเพิ่นตัวเองเพราะว่าเฮ็ดหยังก็บ่เป็นจั่งซี้น้องหล้าเนาะ
โอเคก็ อะไรก็ดี
โดย
เออเดี๋ยวมันจะอาจสิไปเป็นภาระเพิ่นอีกเนาะว่าง่ายก็ได้ คือน้องนี่ก็แบบต้องวางแผนอนาคตตัวเองว่าถ้าว่าตัวเองนี่กุ้มแล้วเนาะ กุ้มตนกุ้มพ่อแม่ที่ก็คือแบบจั่งสิพร้อมสร้างครอบครัวเนาะ
อ๋อเอาสิเอ้ย เรียน
โดย ๆ ๆ
โดยๆถือว่าโอเคสำหรับ น้องสอนเพิ่นบอกมาทุกคนเนาะเป็นการวางแผนอนาคต
ฟังฟังยัง
<laughs>
เพิ่นพักเรียนจักมื้อน้องหล้านี่
พักบ่
แม่น
ทิดนี้น่ะบ่ได้เรียน เปิดเรียนกีฬา
อืม
เล่นกีฬาบ่
อือ ๆ ๆ โดย ๆ ๆ ทางน้องก็มีความฝันเป็นของตัวเองอยู่บ่
อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหาร
เอออยากเป็นทหาร
โดย เรือนใกล้ค่ายทหารเด้
ก็เลยมัก <laughs>
<laughs> เอ้า จั่งซี้เดะน้องหล้าถ้าว่าได้เรียนทหารเนาะบางทีเรือนใกล้บ่ไกลไกลหรือใกล้มันก็บ่เกี่ยวเดะน้องหล้าตัวนี้มันก็แล้วแต่เพิ่นสิ
เออ
แต่ใจมัก
แม่นบางทีเพื่อนใกล้อยากเป็นอันอื่นก็มีแมันบ่อันนี้คือเพื่อนใกล้ทหารอยากเป็นทหารเลยนะ
<chuckles> อื
คันใกล้อัน
ม
นั่นก็คือสิเป็นแนวหนึ่งนะ
ถ้าใกล้โรงหมออีกเป็นหมอจั่งซี้บ่
แม่น
โดยๆๆ
คันใกล้อันโจรก็อยากเป็นโจร <laughs> เอาหยอกน้องเพิ่น
นี่คือ แต่ว่าความมักคืออยากเป็นทหารเนาะ เป็นได้ทหารน่ะคือว่าอยากเป็นทหารน้องหล้า
มีเงินเดือนกิน
มีเงินเดือน
แล้วก็
จะเป็น
กุ้มตัวเองนำ
แบบว่าทุกๆเดือนเรามีเงินเดือนแม่นบ่
โดย
นอกจากทหารนี่บ่อยากเป็นอย่างอื่นได้บ่ มันก็มีเนาะแบบพวกเป็นเงินเดือนตำรวจบ่เป็นหมอบ่หรือเป็นหยังนี่ซี้นะ
มีเบิด
แต่ว่า แต่ว่าใจนี่น่ะมักเป็นทหาร
ตอนนี้ค่อนหยังก็ทุกอย่างก็มีเงินเดือนบ่ต้องหลาย แน่นว่าถ้าเฮามันหาแม่นบ่บ่หาแต่เป็นนายเป็นเจ้าเป็นนายแม่นบ่
อืม
เนาะก็คือความหมายคือน้องเว้าก็คือเฮาเป็นไปแล้วเฮาได้กินตลอดชีวิตแม่นบ่เออเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเฮาก็ได้กินอะนะความหมายเนาะอันนี้คือความหมายแบบนี่คันเฮาบ่หาก็คือบ่ได้กินโลดอันนี้ <laughs>
คือว่าน้องก็เพิ่นวางแผนเรื่องอนาคตหลายทุกคนเนาะ
แต่บ่กินแบบ
เออถ้าเป็นทหารถ้าเราได้เข้าแล้วอยู่แล้วก็เงินเดือนเราคงที่นำล่ะเนาะ มีครบเดือนตลอดปีหั้นแหละ อืม
กินบ่
ปกติแล้วน้องก็มาเล่นนำหมู่ที่ตลอดบ่เวลาพักเรียน
ก็ บางเทื่อ โดนโดนเทื่อมาหลิ้นนำกัน
บางเทื่อ โดนๆเทื่อ
โดย
หมู่ก็เข้าโรงเรียนนำกันบ่
ก็ ບາງຄົນກໍເຂົ້າ ບາງຄົນກໍອອກ ເຂົາອອກໄປ ຫາເງິນ
อ๋อ โดยๆๆตัวเองเด้ซะ
ซุมื้อนี้เนาะ เรียนม 4 ม7ชั้น
ตัวเองก็คิดอยากออกโรงเรียนอยู่บ่หรือว่าแนวใด
บ่คิดเลย
บ่คิดเลยแม่นบ่
โดย อยากฮຽນ ให้จบ
ใจ ใจมักการเรียนอยู่แล้วแม่นบ่
โดย
ย้านว่าเห็นหมู่ออกหมู่ไปหลิ้นไปเที่ยวก็อยากไปนำหมู่หั้นนะ
ก็ อดเอา
อดเอา <laughs> โดยๆคือว่าเราก็
ถ้ามาเรียนจบ
เรียนเนาะเพื่ออนาคตข้างหน้าเราเนาะ
โดย
มันอาจจะได้ใช้หั้นแหละทุกคนเอ้ย มันก็ต้องได้ใช้หั้นแหละถ้าเราเรียนมาแล้วทุกคน อืม โดยๆทุกคนเนาะ ขออนุญาตถามทางพ่อทางแม่เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วล่ะ
40
40บ่
โดย 42 นี่แหละ
เอาลูกเคยมาหาสิกลัวหาจอง ลืมแม่ที่ไปปี 60 ปี
บ่เกี่ยวดอกเนาะเรื่องลูกเขยเนาะ
แม่น
อืม
สิน้อยสิหลายก็บ่สำคัญดอกสำคัญที่อยู่ใจ ใจเพิ่นฮักแพงเราก็โอเคแม่นบ่ล่ะ
โดย
คือน้องว่าหั้นเนาะถ้าเจอคนจริงใจเนาะ เออมันก็ลมกันได้ไปได้ กินข้าวกินน้ำอยู่พี้เลยบ่มาเรือนหมู่นี่
ยังสิเมือ
ยังสิเมือบ่ เมือแล้วมาใหม่บ่หรือว่าเมือแล้วไปรับใหม่อีก
เมือแล้วก็ประมาณ 1 โมงเขาก็มา ยังมีซ้อม
ซ้อมหยังน้องล่ะ
ซ้อมย่างแบบงานกีฬาเดะ
อ๋อคิดว่าพักเรียนแล้วน้องบ่ได้ไปหยังซั้นดอกคือน้องก็มีงานอยู่แม่นบ่
แบบชอบนี่ใส่ได้เดินบ้านนี่บ่อยู่นี่
อยู่ในเดินโรงเรียนเลย
อยู่เพิ่นโรงเรียนเนาะ
จะเฮ็ดหยังอะ
ฮะ
เขาจะเฮ็ดหยัง
มีงานบ่
แบบแม่น
งานหยัง
งานกีฬาเดะ
เรียน
เขาเฮ็ดแบบเบิดโรงเรียนน่ะ ปีหลังเขาไปร่วมอุทุมพร แล้วปีนี้เขาเฮ็ดเอง
อ๋อมีโรงเรียนมชอุทุมพร
โดย
อ๋อ
แข่งขันกันบ่หรือว่าแนวใด
จะเปิด
บ่
หรือว่าจัดกีฬาแต่ละโรงเรียนซื่อๆแต่ละปีต้องมี
แต่ละปีเนี่ยต้องมี โดย
คือเวลาจัดนี่จัดโรงเรียนไผโรงเรียนลาวบ่หรือว่าแนวใด
มีปีนี้จัดอยู่โรงเรียนตัวเอง คันปีหลังค่ะเขาไปจัดอยู่โรงเรียนไปร่วมกับโรงเรียน มศ. อุทุมพร
อ๋อ ก็มีแบบทางเมืองทางแขวงเพิ่นมาเบิ่งแม่นบ่
โดย
ย้านว่าจัดแบบมีงานบุญงานหยังก็บ่แม่นเนาะ
บ่
โดยน้องได้เดินแบบเดินแบบเดินแบบนี่บ่หรือว่าแนวใด
ก็ ย่างเป็นแถวเป็นขบวน
ย่างไปเป็นขบวนบ่
โดยเป็นห้อง
อ๋อย่างซื่อๆนี่บ่ได้ถือหยังหยังดอก
บ่
แบบแต่ละโรงเรียนต้องให้มีหน้าไปหั้นนะแต่ละขบวนหั้นนะ จักคนน้องล่ะ
มี
ก็ ประมาณห้องหนึ่งก็ประมาณ30ปลาย
มีฟ้อนมีเต้นมีร้องเพลงนำบ่ มีบ่ น้องบ่ได้ติดตัวนั้นบ่
บ่
<laughs>
เขาอยากเล่าอยู่แต่ว่า บ่พร
อืม
การแสดง
แบบ เฮ็ดให้แบบ
ลายแข่งขันเนาะ
เพิ่นเบิ่งซื่อๆเนาะแบบเพิ่นว่าประกวดแข่งขันกันแต่ละโรงเรียนบ่แม่นบ่
โดย ບໍ່ ແຂ່ງຂັນກັນເອງ.
ໂດຍ ມື້ໃດແບບລົງມືເຮັດນັ້ນນະ?
ວັນພະຫັດ.
ວັນພະຫັດ ວັນພະຫັດເນາະ ຖືກວັນທີເທົ່າໃດນ້ອງ ນັ້ນແຫຼະ?
ວັນທີ 12
ວັນທີ 12
ທິດນີ້ແຫຼະ.
เฮ็ดใหม่เลย
ເຜື່ອວ່າມີ FC ຢາກມາເບິ່ງ ມາໄດ້ບໍ່? ແຂກເພິ່ນມາເບິ່ງໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໄດ້ ແລ້ວໄປຊິປິດຕານະໄປ.
ຄູອາຈານບໍ່ໄດ້ຫ້າມບໍ່? ຢ້ານວ່າຄົນນອກຫ້າມ
ບໍ່ ເຂົາກະເຊີນພໍ່ແມ່ໄປນຳເດ.
ຢ້ານວ່າ
ເຊີນ
ສະໄຕແບບມີ FC ຝັ່ງໄທບໍ່ ຫຼືວ່າທາງໄກເພິ່ນຊິມາເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ກໍຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ໄດ້.
ຢ້ານມາເບິ່ງເພິ່ນ ມາເບິ່ງແບບ
ຢ່າກຳລັງກ້າວເຂົ້າໄປແລ້ວມາບໍ່?
<laughs> ຢຸດ ບໍ່ໄດ້ຮັບເຊີນ ເພິ່ນວ່າ ຈະມາທາງໃດ ເພິ່ນວ່າ.
ໄປທາງນັ້ນບໍ່?
ແມ່ນເນາະ.
ດຶງຫົວອອກມາໄປໂທດເນາະ ດຶງຫົວ
ຫັ້ນແຫຼະ ຄັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ກໍປີນກຳແພງເບິ່ງແລ້ວລ່ະເນາະ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ ໂອເຄທຸກຄົນເນາະ ຄືວ່າລົມກັບນ້ອງເພິ່ນກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ມື້ນີ້ກະມາທັກທາຍເພິ່ນເນາະ ມັນມານີ້ເຮືອນໝູ່ມື້ນີ້ເນາະ. ເລື່ອງຜູ້ບ່າວເພິ່ນກະລົມໄດ້ເນາະ ແຕ່ກະຍັງບໍ່ໄດ້ຂັ້ນວ່າພ້ອມຈະສ້າງຄອບຄົວເນາະເນາະ. ເພິ່ນຫາຄົນລົມຄົນເບິ່ງໃຈ ເບິ່ງດົນເທົ່າໃດແຮ່ງດີເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຢູ່ໃນລະຫວ່າງການສຶກສາຮ່ຳຮຽນເນາະ. ເພິ່ນກະວາງອະນາຄົດໄວ້ຢ່າງດີທຸກຄົນເນາະ. ສຳລັບໜຸ່ມໆຄົນໃດມັກຮັກສົນໃຈກໍຢາກລົມກໍລົມໄດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ກໍຕ້ອງໃຈເຢັນເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຮູ້ຈັກລະຊິຂໍຢ່າງດຽວບໍ່ໄດ້ໄດ໋ໂຕນີ້. ນ້ອງເພິ່ນກໍຍັງຮຽນຢູ່ ຕ້ອງໃຫ້ກຽດ ໂດຍໃຫ້ເວລານ້ອງເພິ່ນແດ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ສຳລັບທີມງານເຮົາມື້ນີ້ກໍຂໍຈົບໄວ້ກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຈະເປັນຈັ່ງໃດກໍໄວ້ຕິດຕາມກັນໃນມື້ໜ້າເນາະ ເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.